นักศึกษาอย่างแล้วนักศึกษาเรียนในสถานที่ศึกษาอยู่แล้ว แต่นี่เป็นหลักสูตรเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นกิจกรรมเรียนรู้ของประชาชนในพื้นที่ เห็นไหมทุกสาขาก็มาได้หมดแล้วนะ นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ศึกษาท้องถิ่นวิเคราะห์บริบทศักยภาพทั้งหลายทั้งปวงออกมา มันจะเห็นภาพนะครับ ผมไม่ได้มองแค่นั้นครับ เกิดการสร้างและพัฒนากลไกความร่วมมือการจัดการการขับเคลื่อนตามระบบปฏิบัติการ จะเกิดเครือข่ายเกิดความร่วมมือเทศบาลวัฒนธรรมแหล่งผลิตนู่นนี่นั่นแหล่งวัฒนธรรมก็ว่าไป แต่อีกอันหนึ่งที่ผมทำล้นไปผมจะผมอยากเห็นอะไร ถ้าไม่มีตัวนี้ ไม่นานเมืองมหาสารคามก็จะไม่ใช่เมืองแห่งการเรียนรู้ เพราะว่าไม่มี มืออาชีพเข้ามาจัดการทั้งระบบ เพราะฉะนั้นผมมองว่าจะต้องพัฒนาในปีที่สองที่สามให้เกิดองค์กรหรือว่าบริษัทจัดการ บริษัทที่จัดการเมืองแห่งการเรียนรู้ ต้องเข้ามาจัดการนะฮะในรูปแบบของอะไร Social Enterprise เอส อี ให้ได้ ถ้าไม่เกิดตรงนี้นะ ไม่มีกลไกตรงนี้เชื่อมต่อนะครับ สักพักกิจกรรมต่างๆก็จะค่อยหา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 ยไป เพราะตัวนี้จะเป็นหัวใจกลางในการเชื่อมหลายๆอันท่านตอบท่านดูต่อไป เกิดการจะเพิ่งฮะขึ้นไปนิดนึง เกิดการสร้างและพัฒนาผู้ประกอบการ ผลิตภัณฑ์และบริการของ ท้องถิ่นนะครับ พัฒนาทั้งระดับตัวสตาร์ทอัพและ spin-off ออกไปได้ จาก เมืองแห่งการเรียนรู้นี้ เพราะ จะไปตอบเรื่องของการสร้างเศรษฐกิจท้องถิ่นครับเชิญอาจารย์
ครับ <coughs> ก็ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือในส่วนของผมเนี่ยก็เป็น เพิ่งมาเพิ่งมาสนใจเรื่องพวกนี้นะครับท่าน แต่ว่า มีอาจารย์ท่านหนึ่งที่คณะเนี่ยเคยทำหนังสือของดีเมืองมหาสารคามไว้
ใช่
ครับ แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะเอาของดีเหล่านั้นเนี่ยมามา revisit แล้วก็เพื่อ เอามาชูประเด็นขึ้นไปอีก
ครับ
เช่น มันอาจจะเป็น site เราก็แปลงเป็นดิจิตอลยกตัวอย่างเช่น
ถูกต้อง
ครับ แล้วก็เอาตัวชี้วัดที่ท่านพูดเนี่ยมาจับ
นั่นแหละฮะนั่นแหละแล้วก็หมดลงไป
แล้วก็ แล้วก็ใส่ตัวชี้วัดมากไปกว่าที่ ที่โจทย์
กำหนด
เจ้าของทุนให้มาใช่ไหมครับ
โจทย์กำหนด ถูกต้อง
ครับ ขอบคุณครับ
ไอ้ตัวที่ผมกำลังพูดหกเจ็ดตัวเนี่ยเป็น ชุดตัวชี้วัดนะเป็นผลลัพธ์แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องวิเคราะห์ตัวชี้วัดภายใต้แต่ละข้ออีกโอ้โหเกิดเยอะมากมายตรงนั้นจะนำไปสู่การทำกิจกรรมไงวิธีการที่จะเกิดกระบวนการวิธีการจะใช้แบบไหนรายละเอียดอยู่ในนั้นอันนี้คือหลักในการพัฒนาโครงการ แล้วตัวที่เจ็ด นะครับ เกิดการสร้างรายได้การกระจายรายได้ของประชาชนในพื้นที่ เกิดยังไงเกิดก็คือมันมีเครือข่ายมันมีผลิตภัณฑ์ไปเสริมหนุนให้มันเป็นเชนนั้นเป็น supply chain เป็นโลจิสติกของระบบการผลิตแล้วก็ส่งต่อกำหนดเรื่องของการตลาดเข้ามารองรับเห็นไหมการตลาดก็ต้องเข้ามา ฝ่ายพัฒนาผลิตภัณฑ์ก็ต้องเข้ามา ใช่ไหมครับ ถ้าเราจะทำแบบนี้ แต่ว่าไม่ได้ทำแบบใหญ่เยอะแยะมากมายฮะเอาอะไรที่เป็นไฮไลท์ของสารคาม ที่มันเป็น unique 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 ของมหาสารคามอย่างเงี้ยหมายความว่าอย่างไงเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อน ทดสอบทดลองไปก่อน นะครับอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านเห็นไหมครับเมืองการเรียนรู้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของถ้าเราไปอ่านโจทย์ของบพทมันเหมือนกับ ทำสังคมทางศิลปกรรมซะมากกว่าไม่ใช่ ออกมาบูรณาการหมดเลย ท่านว่าไหวไหมอย่างนี้ น่าทำไหม น่าอยากให้เกิดที่มหาสารคามไหมล่ะครับ ท่านพยักหน้า ถ้าพยักหน้าเนี่ยต้องเอาจริงแล้ว เพราะว่าสจท่านสจบอกว่ายินดีเลย ยินดีประสานข้อมูลยินดีประสานโน่นนี่นั่นให้ถือว่าโชคดีมากเลยนะ เราไม่ได้เริ่มต้นจากศูนย์นะฮะเรามีทุนของเราอยู่อาจารย์ก็มีทุนความรู้อาจารย์ก็มีเครือข่ายมีได้ไปทำพื้นที่เรียนรู้แหล่งเรียนรู้อะไรต่างๆของอาจารย์อยู่แล้ว ใช่ไหมครับ มาถึงตรงนี้อาจารย์ท่านไหนจะมี คำถามข้อคิดเห็นอะไรไหมฮะ อาจารย์น้องใหม่เป็นไงบ้าง อ๋ออาจารย์อาจารย์คณะมนุษย์อาจารย์สาขาอะไรนะครับ
ครับผม
สาสาขาอะไร
อ่าจากสาขาภาษาตะวันออกครับ
ภาษาตะวันออก
ครับ
ภาษาตะวันออกครับ ภาษาศาสตร์ ก็
ครับผม
ก็น่าจะเข้ามา เข้ามาช่วยงานในเรื่องตรงนี้
ครับ
นะครับ
ก็จริงๆผมเพิ่งผมกับกับน้องนี่สาขาเดียวกันนะครับก็เข้ามาอ่าเรียนรู้งานครั้งแรกนะครับผมตอนนี้ก็ ลองดูดูก่อนว่าอนาคตถ้าเกิด อ่ามีโอกาส ในในส่วนของสาขาเราเนี่ยมีทิศทางอะไรที่จะทำออกมาในงาน งานวิงานอ่าโครงงานอะไรประมาณอย่างเงี้ยได้ครับ
ครับมันมันมีสองอันนะอันหนึ่งก็คือ ก็คือทาง ภาษาศาสตร์ของอาจารย์เลยนะครับแต่หนึ่งก็คือเรื่องของภาษาศาสตร์ประยุกต์
ครับ
นะครับถ้าอาจารย์เห็นเรื่องของพื้นที่เรียนรู้แหล่งเรียนรู้เนี่ยอาจารย์สามารถประยุกต์เอา ของอาจารย์มาดูที่ว่า จะเอาเข้ามาใช้ในการ พัฒนาให้มันเป็นแหล่งเรียนรู้กิจกรรมการเรียนรู้ในเรื่องนี้ของของดีมหาสารคามได้ยังไงบ้าง
ครับผม
ยังต้องไปคิดต่อนะเออต้องไปสืบค้นแล้วมันเฮ้ยมันมันใช่นี่ ใช่ไหม ก็จะเป็นผลงานส่วนหนึ่งอาจารย์ได้แล้วจะมาเสริมหนุนเรื่องของความเป็นเมืองแห่งการเรียนรู้ให้ด้วย เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนเข้ามาร่วมได้หมดครับ
ครับผม
ไม่ได้ตีวงว่าจะต้องอันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยวนะครับ ได้หมดเลย โดยเฉพาะทาง ไอ ที ดิจิตอลต้องเข้ามาช่วยอย่างยิ่ง นะ ได้ไหมครับ ต้องเข้ามาช่วยอย่างยิ่งเรามีศิลปกรรมสถาปัตย์เนี่ยเออไม่ห่วงละ
นี่ผม
ศึกษาศาสตร์ครับ
รบกวนสอบถามเพิ่มเติมนิดนึงนะครับผม
ครับครับ
ในในด้านของทางภาษาเนี่ยนะครับ อ่าจากที่อาจารย์ อ่าดูหลายๆโครงการมา มี โครงการในลักษณะไหนครับที่ใช้ภาษาเข้ามาเป็นเครื่องมือส่วนหนึ่งที่เอาไป อ่าพัฒนาชุมชนหรือไปต่อยอดอย่างนี้บ้างนะครับ
จะเป็นเรื่องของน่าจะไปโยงเรื่องของสื่อ
เป็นสื่อ
สื่อเพื่อการพัฒนา
ครับ
ไม่ไม่ไม่รู้ว่าทางภาษาศาสตร์ของอาจารย์ได้มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของการสื่อเรื่องสื่อ อะไรพวกนี้มีไหม
ของผมตอนนี้ที่ที่มีอยู่ก็จะมีวิชาหนึ่งนะครับเป็นนวัตกรรมเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมการสอนใช้ อ่าสื่อดิจิทัลทำเป็นพวกการ์ตูนอ่า สามจี อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอย่าง ที่จะเข้ามา
ครับ
อาจารย์อาจารย์ไม่ได้เข้ามาเป็นเมนหลักโดยตรงแต่มันจะมีส่วนที่มาเอามาได้เข้ามาประยุกต์ได้อย่างเงี้ย
ครับผม
ทำได้ทำได้ เพราะว่างานวิจัยที่จะให้ทุนทางภาษาศาสตร์จ๋าเนี่ยมีเหมือนกันนะอาจารย์นะฝั่งนู้นเขาก็ประกาศอยู่ แต่มันเป็นขั้นสูงมากอาจารย์จะต้องไปรวมทีมกับนักวิจัยอาวุโส
ครับผม
นะครับตรงเนี้ยแต่ว่าถ้าถ้าเป็นประยุกต์ถ้าเชิงปฏิบัติการเข้ามาได้เลย
ครับขอบคุณครับ
นะเชิญครับ
ครับก็ตอนนี้ <coughs> เราก็มีคนที่รองรับในเชิงพื้นที่แล้วนะครับ ทีนี้ก็คือว่าเราจะทำอะไรกับพื้นที่พอดีด้วยความบังเอิญ หันไปเห็นอาจารย์ท่านหนึ่งข้างหลัง แกอยู่ในทีมของการทำหนังสือของดีเมืองมหาสารคามนะครับก็เลยจะให้ท่านพูดนิดนึงครับ ท่านอาจารย์
ค่ะขอสวัสดีนะคะท่านวิทยากรพอดีว่าหนูเข้าทีหลังก็เลยต้องต้องขออนุญาต คือตัวเองได้เป็นทีมงานในเรื่องของการทำรวบรวมของดีเมืองมหาสารคามนะคะโดยผู้ผู้นำทีมก็คืออาจารย์อนิรุทธนะคะดรอนิรุทธซึ่งซึ่งท่านย้ายไปนครพนมนะคะตอนนี้ก็คือถ้าสมมุติว่าจะ เล่ารายละเอียดในเรื่องของของดีมันมีหลายหมวดด้วยกันนะคะที่ที่เราทำรวบรวมซึ่งก็จะออกมาเป็นหนังสือเล่มหนึ่งนะคะซึ่งตอนนี้ก็อยู่ที่ตัวเองก็มี แล้วก็รายละเอียดก็จะมีเยอะแยะนะคะอย่างเช่นตัวโบราณสถานนะคะเรื่องของผลิตภัณฑ์รวมทั้งบุคลากรคือบุคคล สถานที่ท่องเที่ยวนะคะซึ่งซึ่งแต่ละหมวดเนี่ยก็จะมีการ สรุปประเด็นรายละเอียดเกี่ยวกับสิ่งเหล่านั้น นะคะเพราะฉะนั้นถ้า ถ้าสมมติว่าท่านอาจารย์จะให้ช่วยในเรื่องของของรายละเอียดตรงนี้ก็อาจจะช่วยได้ง่ายนะคะเพราะว่าเรามีอยู่แล้ว ค่ะ
ต้องช่วย
ไอที อ๋อ ที่คณะจะมีส่วนที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ด้วยอะค่ะความหมายว่าอาจารย์ที่สอนในด้านของคอมพิวเตอร์ก็จะทางด้าน Data Mining เรื่องของ Big Data ก็มีค่ะ
โอ้ดีมาก ผมผมเห็นตัวผอชุดเลย ผมเห็นตัวผอชุดเลย ผมต้องบอกเลยว่า ถ้าจบจากนี้เราต้องฟอร์มทีมเลยเนี่ย ใช่เลยเพราะอาจารย์ทำเรื่องของของดีเมืองมหาสารคาม เห็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ความเฉพาะเจาะจงความโดดเด่นของเมืองเนี่ยเป็นตัวนำไว้ก่อนเลย มันจะง่ายจะง่ายมาก
ค่ะ คือคืออย่างนี้นะคะอาจารย์หนูก็ไม่ไม่ไม่สามารถที่จะเรียกว่าเป็นคือหนูเพิ่งมาหนูไม่รู้ว่าวัตถุประสงค์ของตรงนี้คืออะไรเพียงแต่ว่าหนูอาจจะช่วยให้ข้อมูลอาจารย์ได้
ได้ได้ได้เป็นทีมเป็นทีมนั่นแหละ
โอเค โอเคค่ะ
แต่อาจารย์ยังไม่เห็นทุนบพทเรื่องเมืองแห่งการเรียนรู้ใช่ไหม Learning City อาจารย์ได้เข้าไปดูยัง
เมื่อกี้เพิ่งดาวน์โหลดเอกสารค่ะก็เลยว่าเดี๋ยวขอเรียนรู้นิดนึงแล้วก็ถ้า
อ๋ออาจารย์เพิ่งเห็น ได้ได้ได้อาจารย์กลับไปดูรายละเอียดแล้วก็ไปดูกับที่ผมนำมาเสนอกับสิ่งที่วิเคราะห์เนี่ย
ได้ค่ะ ค่ะ
เนี่ยฮะตัวนี้จะเป็นตัวจุดเริ่มต้นของเรา แล้วก็เราสามารถที่จะเชื่อมโยงของอาจารย์ส่วนหนึ่งกับพื้นที่ท่านสจรวมกับทั้งอบจทั้งเทศบาลทั้งอะไรต่อมีอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวอาจจะอาทิตย์หน้าเราอาจจะเร็วๆนี้อาจจะลงพื้นที่พูดคุยร่วมมือจับมือนะฮะพัฒนาโครงการผมว่าภายในอาทิตย์เดียวแค่นั้นแหละภายในหนึ่งสัปดาห์ก็น่าจะเสร็จนะมันจะเป็นโครงการนำร่องเลยนะเป็นชุดแรกของเราเลยนะที่เราทำร่วมกันหลายๆคณะใช่ไหมเราไม่ได้ทำแค่คนสองคนคณะสองคณะไม่ใช่ทีนี้ไม่น้อยกว่าสี่ห้าคณะมาทำด้วยกันครับเชิญเชิญ
เอ่อ <coughs> ตอกตอกย้ำครับท่านก็ถ้าเราจะเปิดเมืองเนี่ยก็ต้องเอาของดีมาเปิด
เอาแน่นอน
ครับแล้วเราก็เอาของดีมา revisit
ครับ
ในรูปแบบที่มันเป็นสถานที่อยู่แล้ว แล้วก็อาจจะมาแปลงเป็นดิจิตอลแล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีไอเดียเพิ่มเติมหลังจากที่เราได้พูดคุยและแลกเปลี่ยนอะไรประมาณนี้ครับ
ได้ได้ได้นี่เลยฮะชัดเจนเลย แล้วก็ข้อเสนอโครงการเนี่ยไม่ได้ว่าละเอียดในเชิงกิจกรรมต้องเขียนภาพโน่นนี่ขนาดนั้นนะอาจารย์ไม่ต้องกังวลนะครับ เราเขียนแบบภาพรวมๆไว้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างที่มันได้ทุนแล้วให้นะครับ เป็นแนวจะได้ง่ายขึ้น อะไรอย่างเงี้ยอ่ะครับมีท่านอื่นไหมฮะ มีท่านที่นั่นที่นั่งทั้งทั้งหมดในห้องนี้ มีท่านไหนจะร่วมโครงการนี้ครับอ๋อเชิญเชิญอาจารย์ก่อนอาจารย์มีคำถามเชิญนะ
ก็ขออนุญาตนะครับ ผมอาจารย์ปรีชา นิ่มจากคณะศิลปกรรมศาสตร์ครับ ก็ได้คุยกับท่านประธานหลักสูตรนะครับก็กรรมการ
ครับ
ก็มองว่าในเรื่องของการพัฒนาเมืองเนี่ยต้อง อย่างพวกผมมีความเชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของการพัฒนาภูมิทัศน์เรื่องศิลปะ
ครับ
เรื่องความงามเรื่องอะไร
ครับครับ
ผมว่าเมืองที่มันมีลักษณะของการทำให้เกิดความงามก่อนเนี่ย แล้วมันก็อาจจะดึงดูดคนเข้ามาผมมองว่าสารคามตอนนี้ยังไม่มีจุดตรงนี้อยู่
อ๋อ
ยังไม่มี
มีข้อจำกัดตรงนั้น
เพราะว่าที่อื่นเนี่ยผมไปดูมาเนี่ยตั้งแต่ที่ที่จังหวัดอื่นนะครับเขาจะมีพวกไอ้พวกนี้อยู่ระดับ เมืองเป็นจุดแลนด์มาร์ค
อ่า
แล้วดึงดึงดึงดูดคนเพราะว่าศิลปะมันเกี่ยวกับการท่องเที่ยวด้วย
ครับครับใช่ใช่
นะครับ พวกผลิตภัณฑ์ชุมชนต่างๆที่อะไรเอามาเข้ามาได้หมดแต่ว่าเมืองต้องสวยมีจุดแลนด์มาร์คที่ดึงดูดคนได้เป็นลักษณะอนุรักษ์เด่น
อืม
อะไรพวกนี้อย่างสมมุติว่า ยโสธรมีพญาอะไรนะสังฆา อะไรเนี่ย
ยโสธรสังฆา
เรายังไม่รู้ว่าเรามีอะไรเนี่ยเราก็ต้องมีจุดดึงดูดตรงนี้
ตอนตอนนี้สารคามเราไม่รู้ว่ามีอะไรเลย
ยังไม่ค่อยมีครับยังไม่มีจุดที่แบบดึงดูดในเชิงแบบสัญลักษณ์ที่แบบเป็นศิลปะแบบ สมัยใหม่ร่วมสมัยนะแต่มันจะมีพวกโบราณสถานวัด มีนะครับมีแล้วก็มีผลิตภัณฑ์ก็มีแต่ว่ามันไม่มีการรวมกัน ไอ้นี่ก็สำคัญนะฮะ คือมีของดีเยอะแต่มันไม่มีการรวมตัวกัน นะครับเพราะว่าเดี๋ยวขออนุญาตให้ท่าน
ครับเชิญท่านครับ
ก็ จากที่เคยศึกษามาครับต้นทุนเดิมของมหาสารคามก็น่าจะมี ที่อยู่ในการดูแลของอบจนะครับก็มีก็มี เอ็ม เค Park ที่จะที่ศาลากลางเก่า ก็สามารถ พัฒนาให้เป็น ก็เรียกว่าพิพิธภัณฑ์ที่มีชีวิตได้แล้วก็พื้นที่บริเวณรอบอาคาร ศาลากลางเก่ารวมถึง การพัฒนาสภาพแวดล้อมของพื้นที่ให้มันมี มีความงามทางศิลปะอะไรอย่างนี้นะครับเป็นกิจกรรมทางศิลปะ ซึ่งสามารถทำได้ต่อเนื่อง ร่วมกับภาคส่วนอื่นๆได้นะครับกับสาขาวิชาอื่นๆได้ ผมคิดว่า ก็จะเป็นการพัฒนา เมืองสารคามให้มีสภาพแวดล้อมที่ที่ดีที่ คนจะมาเยือนแล้วก็มันก็จะช่วยให้เศรษฐกิจในพื้นที่เนี่ยดีขึ้น นะครับก็ อาจจะต้องใช้ความร่วมมือจากทุกภาคส่วนนะครับจากฝ่ายสถาปัตย์ฝ่าย สิ่งแวดล้อมหรือแม้แต่อะไรต่ออะไรมากมายนะครับ
อ่าครับครับ
จริงๆผม คิดว่า โปรเจกต์นี้เนี่ยดีมากนะครับ
ครับ
การที่จะเดินดำเนินการให้เกิดภาพใหญ่เนี่ย ผมคิดว่ามหาวิทยาลัยเนี่ยต้องลุกขึ้นมาเป็นผู้นำ
อ่าถูกต้อง
นะฮะในการที่จะ สร้างเซตทีม staff ขึ้นมาว่าแต่ละคณะมีความเชี่ยวชาญด้านไหนด้านไหนแล้วก็ไปนั่งคุยกันนะครับ ในชั้นต้นนี้จริงๆจึงอยากจะเสนอเนี่ยท่านผู้ช่วยนะครับนั่งอยู่ในที่นี้ด้วยเนี่ยเป็นหัวหน้าทีมเลยครับเนี่ย
อืมอืมอืม
<laughs> นะฮะ นะทีม
พอชุด
ครับเนี่ยท่านเก่งอยู่แล้วเรื่องนี้นะครับเป็นหัวหน้าทีมแล้วก็เรียกสร้างคอทีมขึ้นมาแล้วก็ระดมคณะทำงานในเวลาจำกัดนี้เนี่ยเราต้องการคณะทำงานอย่าง
เออ ใช่ใช่เรามีเวลาแค่สิบกว่าวันแค่นั้นเอง
เร่งด่วนมากนะครับ
เพราะข้อมูลอาจารย์ก็มีนี่ก็ได้มีโอ้พอสมควร
ครับ ครับผม
นะครับมันเอามาเขียนโครงการได้ระดับหนึ่งแต่ว่าต้อง เหลาให้คมหน่อย
ครับ
ดูปั๊บมาช่วยผมแต่งผมมาดูอีกทีขาดเติมอะไรผมเติมให้อีกทีอะไรอย่างนี้นะฮะเสนอท่าน
ขอบคุณครับ
ขอบคุณฮะขอบคุณฮะอาจารย์ครับ ได้เลยฮะสิ่งที่อาจารย์บอกเนี่ยใช่มันจะเป็นมันจะเป็นการออกแบบเมือง นะฮะนิเวศของเมืองการเรียนรู้แต่ตัวนี้มันอาจจะเป็นตัวโมเดลตัวแพลตฟอร์มที่เราว่าเนี่ยเราไปใส่มันอีกอย่างเงี้ยแต่ว่างบประมาณมันไม่ได้ว่าหมายความว่าปีนี้จะได้เอาเงินแค่สามล้าน แต่มันเป็นปีที่สอง สาม สี่อะไรก็ว่ากันไปมันจะออกมาแบบไหนมันยังไงงบจะเอามาจากอบจเทศบาลขอจังหวัดอะไรก็ว่ากันไปมันเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนา เห็นไหมครับอย่างเงี้ยอาจารย์งานวิจัย โอเคไหมครับแล้วก็ เสนอท่านผู้ช่วยทีมงาน ท่านผู้ช่วยเป็นผอชุด หัวหน้าชุดเห็นไหมมีคนเสนอท่านผู้ช่วยนะ แต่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 ดูแล้วผมก็ว่าตอนแรกยังไม่ได้มองที่ท่านไงกลัวท่านจะงานเยอะผู้บริหารก็เลยพยายามมองนักวิจัยอาวุโส แต่คนที่จะช่วยเสริมหนุนคือกองวิจัยอยู่แล้วนะไม่ใช่บอกว่าอยากไปทำกันเองเลยไม่ใช่นะฮะผอ.ชวีกับทีมงานเนี่ยจะ รถลามาใช้ออกพื้นที่จะไปโน่นนี่นั่นข้าวปลาอาหารระหว่างพัฒนาระหว่างพูดคุยกันเนี่ยใช่ไหมครับผอ.ชวี ยินดีนะ ต้องยินดีอยู่แล้วนะยินดีอยู่แล้วเห็นไหมครับอย่างเงี้ย เราทำในนามมหาวิทยาลัยมหาสารคามไม่ใช่ทำในนามคณะไหนคณะหนึ่ง เห็นไหมครับ
มีพลังครับ
แน่นอนแน่นอน ที่ผมพยายามจะเสนอให้มหามหาสารคามทำชุดโครงการ research โปรแกรมเนี่ย ในนามมมสทั้งสิ้นนะไม่ใช่ในนามคณะนั้นคณะนี้ไม่ ไม่ใช่ อย่างนี้ดีกว่า ใช่ไหมครับอย่างนี้ดีกว่า ใช่ เป็นทีมครับเห็นไหมท่านท่านผู้ช่วยว่าไงครับ งานเข้าไม่เป็นไรท่าน นะ ท่านผู้ช่วยจะเป็นอาเชิญท่านผู้ช่วย
ครับ ก็ สำหรับตัวผมเองทางทางกองวิจัยก็ยินดีครับนะครับ ก็ถือเป็นโอกาสที่ที่เรามามาร่วมกัน มาได้พบหน้าค่าตากัน แล้วก็ มันคงไม่ไม่ไม่ใช่ครั้งนี้ ไม่ใช่ครั้งเดียว
ไม่
นะครับ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนในส่วนของการสนับสนุนจากกองวิจัยทางผมเองก็ยินดีครับ ครับ
แต่ว่ายังไงก็ ท่านผู้ช่วยเป็นหัวนะเป็นหัว หัวหน้าโครงการให้เรานะดูหน่อยชุดนี้นะครับชุดนี้ชุดนี้ นะครับเราของบสามล้านนะเพราะเขาขอให้เต็มที่เราก็ขอเต็มที่ แต่สิ่งที่ผมพยายามทำมาจะเป็นข้อมูลเพื่อที่จะพัฒนาโครงการต่อแต่ต้องย้อนกลับไปสำคัญจริงๆเนี่ยต้องกลับไปที่ เรื่องของ ข้อมูลพื้นที่ข้อมูลเมืองความร่วมมือนั่นสำคัญมาก นะส่วนเอามาเขียนรายละเอียดเนี่ยผมว่า ใช้เวลาไม่นานหรอกไม่มาไม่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 นานนักเพราะเราพอจะเห็นภาพเดี๋ยวเราค่อยมาเติมชุดกิจกรรมชุดอะไรต่างๆต่อกันอีกทีนึงอันนี้ให้อาจารย์เห็นภาพก่อนนะครับอันนี้คือหลักในการพัฒนาโครงการเป็นชุดโครงการ นะครับ ซึ่งผมย้ำเสมอว่ามันต้องให้เห็นภาพ ต้องอธิบายภาพให้เขาเห็น ต้องกำหนดชุดผลลัพธ์ตัววัดให้มันชัดๆไปเลยนะให้มันล้นมากกว่าที่เขาอยากได้ อันนั้นคือสิ่งที่แหล่งทุนเขาอยากได้อยากเห็นตัววัด ที่เหลืออยู่ก็คือแสดงว่าเอาจริงนะฮะ หายไปประมาณสิบกว่าท่านเนี่ยสงสัย หนึ่งไม่มีเวลาสองเราจะเข้ามาร่วมได้ยังไงต่างๆไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับอาจารย์เชิญนะอาจารย์ครับ
ก็ <coughs> ทางทีมงานเราก็ยินดีนะครับที่จะทำงานร่วมกับมหาวิทยาลัยนะครับไม่ไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นคณะใดคณะหนึ่งอันนี้อันนี้เห็นด้วยครับ
ถูกถูก
แล้วก็เมื่อกี้ที่เอ่ยว่าคณะเราทำอย่างนั้นได้อย่างนี้ได้เพื่อให้ให้สบายใจว่า เอ่อมันมี
ดีครับเพราะยังไงจะต้องเข้ามาทำเพราะเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ตัว
มี backup
ชุดตัว เป้าหมายตัวผลลัพธ์ตัวชี้วัดมันจะไปออกแบบกิจกรรม กิจกรรมนั้น ผลจากการกิจกรรมได้อะไรมันจะเป็นตัวบอกแล้วก็จะเห็นทีมเข้ามาเองว่าต้องเข้ามาทำอะไร ใช่ไหมครับอย่างนี้ ทำยังไงจะทำให้มหาสารคามภายในสามปีโอ้โหให้เป็น ให้เป็นเมืองผมว่าดีนะมหาสารคามเป็นเมืองที่ไม่ได้ใหญ่มาก วิถีชีวิตก็ถึงขนาดความเจริญดิจิตอลเข้ามาต่างๆโลกมันเปลี่ยนไปเยอะแต่ว่าดูแล้วก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรมากมายนะ นะครับมันอยู่ในสภาพที่เราสามารถที่จะทำอะไรกับมหาสารคามได้อีกเยอะเลย ไม่เหมือนขอนแก่นนะขอนแก่นโอ้โหทำอะไรยากมากเมืองใหญ่ เมืองใหญ่ทำอะไรก็ ทำได้เป็นจุดๆมหาสารคามน่าจะทำได้ง่ายกว่านะความเห็นผมนะ ค่อยๆทำเริ่มต้นให้มันถูกออกแบบให้ดีการออกแบบสำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นกระบวนการในการ ทุนวิที่ผมขอทุนได้มาอะไรต่างๆหรือว่าผมเสนอแนวคิดเนี่ย มันจะเป็นการออกแบบทั้งสิ้นการออกแบบเติมเต็มสร้างเสริมทั้งสิ้นนะครับการที่อาจารย์บอกว่าจะต้องออกแบบเมืองก็ไม่ได้หมายความว่าอาจารย์จะต้องมาออกแบบเฉพาะของอาจารย์คณะศิลปะสถาปัตย์ของมมส แต่อาจารย์ต้องไปสร้างเด็กเยาวชนเข้ามา บ่มเพาะให้เขาเป็นนักออกแบบเมืองเป็นนักภาพอนาคตของเมือง นะครับอย่างเงี้ย ถูกนะสร้างคนสร้างรายได้สร้างนวัตกรรม ถูกอย่างเงี้ยนะ keyword สี่ห้าคำที่ผมใส่เอาไว้ในกรอบแนวคิดเนี่ยอาจารย์ใช้ได้ตลอดเลย เวลาไปขอทุนที่ไหนให้คำนึงถึงเรื่องนี้เอาไว้ นะครับทำน้อยแต่ได้มาก เราไม่ได้ทำแบบเปิดไปหมดนะ ทำเป็นกลุ่มเป็นเรื่องเป็นชุดเป็นระบบปุ๊บเนี่ยโอ้โหมันจะกระจายของมันออกไปเอง สร้างนวัตกรรมเพราะว่า ต่อไปมมสจะเป็นมหาลัยนวัตกรรมเพื่อการพัฒนาสังคมว่าไปต้องประกาศตัวอย่างนั้นเลย นะครับแล้วพอประกาศไปอย่างนี้ปุ๊บอาจารย์ทุกคนจะเริ่มมองเห็นทิศทางของมันให้มันเกิดนวัตกรรมคืออะไรไม่ใช่ว่าไปทำใหม่ทั้งหมดไม่ใช่แค่ต่อยอดจากของที่มีอยู่แค่นั้นเอง แล้วก็ไม่ต้องไปยิ่งใหญ่มากมายนวัตกรรม เล็กๆก็ยังได้เป็นความภาคภูมิใจ แล้วคนจับต้องได้ใช้ประโยชน์ได้เรียนรู้ได้แค่นั้นเอง นะครับอะไร เดี๋ยวมันจะมีทุนอีกเร็วๆนี้จะประกาศมาอีกถ้าอาจารย์ทาง บริหารทางการตลาดที่การตลาดก็ต้องเข้ามานะ เหมือนกันโดยเฉพาะเรื่องสร้างเศรษฐกิจท้องถิ่นว่า ปัญหา ของเราก็คือทำเรื่องของอะไรนะโอท็อปเนี่ยสารวันเตี้ยลงผมบอกว่าไม่นานนะครับเก็บไว้โอท็อปไม่ไหวแล้วล่ะนะครับเพราะว่าโอท็อปเนี่ยเป็นอะไรที่ แนวคิดดี เราไปเอาแนวคิดจากญี่ปุ่นนะโอวอป One Village One Product เอามาเป็น โอท็อป One ตำบล One Product ใช่ไหมแต่วิธีการเอามากระบวนการในการพัฒนาไม่ใช่เลยผิดถนัดตั้งแต่แรก เพราะ โอวอป เนี่ยชาวบ้านญี่ปุ่นเขาทำเองไม่มีใครไปส่งเสริมเขาเลยเขาเป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้ว เขาก็อยากจะขายวัฒนธรรมขายวิถีขายของดีเขาเขาอยากให้นักท่องเที่ยวมาแล้วเกิดความประทับใจ การเอาจิตวิญญาณเอาใจเข้าไปทำในสำคัญอย่างยิ่งของความสำเร็จโอวอป ประณีตบรรจงละเมียดละไมใส่ใจทุกอย่าง แต่โอท็อปบ้านเราเป็นยังไงไม่ใช่ รับมาปุ๊บกชอ่าอันนี้ไปดูที่มีอะไรมีกล้วยเยอะมีผ้าเยอะเอาผ้าทอมาทำผ้ามาทำนู่นนี่นั่นกล้วยผมจะบอกว่ากล้วยเนี่ยนะกล้วยฉาบตั้งแต่เชียงรายยันสุไหงโกลก เหมือนกันหมด ไม่ใช่มันผิดแล้วแล้วแล้วก็ตายไม่มีทางโอท็อปฟื้นยาก นะครับฟื้นยากมากแต่มีทางแก้ไขมี แต่ไม่ได้หมายความว่าทุกกลุ่มที่มีจะต้องมีอยู่ต่อไปไม่ใช่ จะต้องมีกลุ่มที่ล้มหายตายจากไปเยอะมาก เอาแต่กลุ่มที่เด่นๆที่เขาต่อยอดได้แค่นั้นเอง ก็มีวิธีการ อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้เนี่ย เวลาจะทำอะไรที่มันเป็นส่งเสริมให้เกิดการสร้างตลาด รูปแบบตลาดกลยุทธ์ตลาดวันนี้ตลาดออนไลน์วิธีการ เยอะแยะเนี่ยแหละอาจารย์จะต้องมา ไม่ใช่แต่อาจารย์นะถ้าเป็นการตลาดต้องเอานักการตลาดธุรกิจเอกชนเข้ามาเราไม่ใช่มืออาชีพเราแค่สอนทฤษฎี อาจารย์สังเกตว่ามหาลัยทำอะไรที่เป็นธุรกิจเจ๊งหมด จากเราไปสอนบริหารธุรกิจ ไม่ได้ว่าเราไม่เก่งนะเพียงแต่ว่าเราไม่มีประสบการณ์หน้างานจริง เพราะฉะนั้นถ้าทำเรื่องของตลาดเรื่องของการจะสร้างธุรกิจอย่างเช่นเมือง ต้องเอานักธุรกิจที่เกี่ยวข้องพวกนี้มาเป็นทีมเราด้วยซ้ำหรือว่าเป็นที่ปรึกษาโครงการนะครับอาจารย์จะไปทิ้งนะแล้วก็จะเป็นเครือข่ายเรานะครับ งานวิจัยต่อไปนี้ไม่ใช่ว่าจะจำกัดอยู่เฉพาะอาจารย์มหาวิทยาลัยไม่ใช่นะครับ ต่อไปทุกคนที่เข้ามารวมเป็นนักวิจัยหมดเลย แม้กระทั่งเด็กเยาวชนหรือท่านสจที่ถือว่าเป็นนักวิจัยเรามาสร้างความรู้ ให้เป็นระบบร่วมกันเรามาเรียนรู้สร้างความรู้อย่างเป็นระบบแค่นั้นเอง นะสร้างความรู้เพื่อการพัฒนาร่วมกันเห็นไหมครับแล้วมันก็โยงกัน แบบนี้ ถ้าต้องทำอย่างนี้เยอะครับอีกหน่อยเนี่ย ความเป็นนักวิจัยก็จะเกิดขึ้นกับทุกคน แล้วท่านจะมีเครือข่ายการทำงานคือจะทำอะไรก็ตามนะฮะ
ผมผมมีแนวคิดว่าจะทะลุกรอบพวกนี้ไป
บางคนก็บอกเฮ้ยนี่ไม่ใช่บริวิจัยวิจัยอันนั้นไม่ใช่วิจัยไม่เป็นไรความความเห็นผมเนี่ย
ยาวๆเลย
ทำทุกกิจกรรมให้ใช้การวิจัยเป็นฐานแค่นั้นแหละ ทำให้เป็นระบบแค่นั้นเองนะครับไม่ได้ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรเลยนะ
เป้าหมาย เมืองมหาสารคาม
คำว่าการวิจัยก็คือทำทำให้เป็นระบบ
ให้มี
นะชาวบ้านเองเป็นนักวิจัยก็ไม่ต้องไป ยากเหมือนอาจารย์ที่เป็นนักวิจัยใช่ไหมต้องต้องมีสมมติฐานต้องมาพิสูจน์เก็บ
ให้มี จุดเด่นอะไรเนี่ยคือจุดเด่นและทำให้สังคมและเมืองสามารถพัฒนาการและมีรายได้สะท้อนกัน
ข้อมูลวิเคราะห์นู่นนี่นั่นไม่นะ ให้เขาทำทดสอบทดลองเขาอะไรตกผลึกแล้วเขาอธิบายได้แล้วเขาเก็บเป็นหลักฐานเอาไว้ได้ถ่ายทอดให้คนอื่นได้ไม่ได้สูญหายไม่ใช่ว่าพ่อใหญ่นี้ตายเมื่อไหร่ก็จบไม่ใช่ สร้างคนรุ่นใหม่เข้ามาแทนเขา ให้เขาเป็นนักวิจัยนะนักวิจัยท้องถิ่นนะฮะ ทำได้นะ อ่ะถ้าอย่างนั้นท่านผู้ช่วยอ่าครับครับอาจารย์เชิญครับ
ขออนุญาตที่ประชุมครับผม เอ่อ ผมก็ฟังหลายท่านได้นำเสนอและท่านวิทยากรได้บรรยายนะครับแต่ว่าสิ่งที่ผมคิดตอนนี้อาจจะนอกเหนือจาก จาก จากที่หลายๆท่านคิดแล้วก็อาจจะเกินที่งบสามล้านบาทที่เราตั้งแต่ว่าผมผมคิดเพื่อ เพื่ออนาคตเผื่อเผื่อเรา
ได้ได้
ได้ได้ขอยาวๆไว้ครับ
ครับผม
คือถ้าจะมองเมืองมหาสารคามเนี่ยส่วนตัวผมนะครับผมมองว่า มัน มันไม่มีอะไร อ่าเทียบเท่ากับ จังหวัดอื่นๆนะเรื่องของเรื่องของ เรื่องท่องเที่ยวหรืออะไรต่างๆแต่มหาสารคาม ได้ได้คำว่าตักกศิลานครเนี่ย ดังนั้นมันมันก็คือภูเขาของมหาสารคามคือการศึกษา ทีนี้ ผมเห็นหลายๆโครงการหรือหลักสูตรระยะสั้นอะไรก็ตามคือพยายามบูรณาการความรู้ศาสตร์ร่วมกัน พอไปทำผมเห็นแบบทำแบบยิบย่อย แล้วมันก็ก็ได้นิดเดียวครับแต่ว่าคนยังไม่มาเที่ยวคนยังไม่ให้ความสนใจเพราะว่า มันทำในส่วนเล็กๆว่าน้อยคนมากที่ตั้งใจมาเที่ยวมหาสารคามยกเว้นมาราชการหรือมาทำงาน
แค่นั้นเอง
ครับแค่นั้นเอง
นักท่องเที่ยวเพียวๆไม่ค่อยมี
ครับถ้าปิดเทอมแล้วเขาก็หนีไปเที่ยวที่อื่น
อ่า
ทีนี้เราจะทำยังไงเพื่อที่จะให้ทุกคนมองว่าตั้งใจมาเที่ยวสารคาม ความคิดของผมนี้อยากขยายคำว่าตักกศิลานคร ก็คือความรู้เราจะทำยังไงให้มันเป็น ศูนย์กลางของความรู้
ครับ
อ่า หอวิทยาศาสตร์
อืม
มหาสารคามนี้ไม่มีกลับไปอยู่ทวัดบุรีร้อยเอ็ดมีคนไปดูไหมก็ไม่มี อ่าความคิดของผมเนี่ยนะ เราสร้างขยายคำว่าการศึกษาทุกอย่างที่มันเป็นความรู้เนี่ยอาจจะเป็นหอวิทยาศาสตร์ที่ใหญ่กว่าในกรุงเทพก็ได้ ตั้งอยู่กลางเมืองมหาสารคามหรืออยู่ตรงไหนก็ได้ที่จัด location ที่มันมีวิวสวยงามคือทุกคนคิดถึงมหาสารคามคิดถึงความรู้เนี่ยต้องมามหาสารคามไม่ใช่มาดูแค่งานวันวิทยาศาสตร์แค่คณะวิทย์มันก็ไม่มีอะไร
อืม
คือทุกคนคิดว่าอยากไปดูความรู้ต้องไปสารคาม อยากไปดูทะเลต้องไประยองหรือใต้อยากไปดูภูเขาต้องขึ้นเชียงใหม่เชียงรายแต่อยากมาหาความรู้ต้องมหาสารคาม
แต่ว่าของเราอย่างที่บอก
แต่เราสร้างมันสร้างเล็กๆเล็กๆนิดๆหน่อยๆซึ่งเขาไปดูที่อื่นได้หมด แต่ถ้าเมื่อไหร่เราขึ้นใหญ่กว่าคนอื่นปุ๊บเนี่ย จุดรวมที่ใหญ่เลยเป็นหอวิทยาศาสตร์ที่ใหญ่ทั้งศิลปวัฒนธรรมอยู่ตรงนั้นอยู่กลางแก่งเลิงจานสักประมาณ สามพัน ไร่เนี่ย ทุกคนเนี่ย ถึงจะอยากมาอันนี้ความคิดของผมนะครับขอบคุณครับ
โอเค เยี่ยมเลยเป็นความคิดที่ดีนะอันนี้เราไปเสนอจังหวัด เพราะนี่อาจารย์อยากจะสร้างให้มันเป็นศูนย์รวมของตักกศิลานครใช่ไหมต้องมีกายภาพที่เกิดคนที่จะมาจะไปเที่ยวเห็นด้วยนะเห็นด้วยอย่างยิ่งแต่ว่างบประมาณมหาศาลเราค่อยระยะยาวนะครับไม่ผิดเลยนะอาจารย์อันนี้ถูกต้องเลยเออพออาจารย์พูดขึ้นมาอย่างเงี้ยความเป็นตักกศิลานครเนี่ยเมืองแห่งตักกศิลาแห่งวิชาการก็คือความรู้ใช่ไหมนั่นแหละก็คือจุดที่จะเป็นเอกลักษณ์เป็นอัตลักษณ์ของของเมืองแห่งการเรียนรู้คำว่าตักกศิลานครของเราเนี่ยจะเป็นศูนย์กลางแห่งการเรียนรู้เมืองแห่งการเรียนรู้เรื่องการเมืองของสารคามที่มันมันล้อกับวิถีวัฒนธรรม ของเราล้อกับของดี สารคามที่มีอยู่ล้อกับจุดเด่นอะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วก็ตรงนี้เนี่ยทำยังไงจะจะออกแบบให้ คนเข้ามาเรียนรู้ให้มากที่สุดสำคัญที่สุดเรื่องแรกไม่ใช่เอาคนมาท่องเที่ยวหรือได้เงินเข้ากระเป๋านะครับเงินเข้ากระเป๋าส่วนหนึ่ง คนในมหาสารคามเองนั่นแหละ ดึงให้เขาเข้ามาเรียนรู้ว่าเมืองตัวเองมีของดีอะไรอยากมาเติมอะไรมีส่วนร่วมอะไรนั่นคือวัตถุประสงค์หลักของโครงการนี้ส่วนนักท่องเที่ยวจะมารายได้มันตามมา ใช่ไหมครับให้คนสารคามเนี่ยมีสำนึกมีความภาคภูมิใจซะก่อน ไปตรงไหนก็เฮ้ยมัน มันใช่เลยว่ะไปตรงไหนก็ไม่ใช่ว่าไปแบบเหมือนกับทำอย่าให้เหมือนกับที่อื่นเขาทำมีเหมือนกันอ่ะ มีสินค้าโอท็อปเหมือนกันถ้าจะไปไปดูก็มีที่แต่ การโอท็อปตรงนี้ ทำยังไงจะให้เป็นจุดที่ นักท่องเที่ยวหรือคนสารคามเองได้ไปเรียนรู้ว่ามัน มีมายังไงมันทำแบบไหนมันทำอะไร นะครับถ้าไม่มีเวลาก็เรื่องของออนไลน์ขึ้น YouTube ก็ได้ ไปดูตอนไหนก็ได้อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยเราก็พยายามออกแบบคิดเรื่องนี้เยอะๆไง แล้ว สำคัญที่สุดนะบางทีมันอาจจะไม่ได้เด่นอะไรมากหรอกเราก็รู้กันอยู่แต่ถ้ามันโปรโมทดีๆ